มาเด้อจ้ายำขนมจีนนะคะ
คันใส่ใบแขวด้วยสิหอมกว่านี้
เอาบ่มีเลย มาเด้อพี่น้อง
อืม
กินสองคนนะคะ
โออยู่
ใช่ปะ กินกับพี่บุ๋มสองคน
ไม่ว่า
กินในรอบ3 ปี4 ปี เจ็บไหม
นี่ก็เพิ่งจะเฮ็ดกินบ่
อืม อือหือ
ผู้ใดส่งอีหยังมาอีก
อืม แบบ
ซากะเหรอ
พูดอะไร
โอ้ยมิลินดา แต่มันคือขึ้นว่าเป็น ตุ๊ดอีหยัง
มีดาเป็นคนนั่นยังไงเป็นเจ้าของกลุ่มไง เป็นนั่นน่ะนะ
มันตั้งชื่อเหรอ
เป็นคน เขาเรียกอะไรตั้งกลุ่มอ่ะ ไม่บอมิลินดาก็กูชัน พี่บุ๋มดูอ่ะมีกี่คน ต่อพี่น้อง อืม
ใส่มึงใส่คน นี่คืออะไร
นั่นดีมันจะมีที่กดอยู่เลย
มีเจี๊ยบ
อืม
นี่คือจาน
มีอากาเด็ด
เก้าคนอ่ะ นี่ มีพี่
อืม
มีลินดาเจี๊ยบคือจานอากาเนซ่าซากะ
แม่นแล้วก็ฮัดยา
แล้วก็เบอร์บ่ฮู้สามเบอร์นี่พี่บ่ได้บันทึกไว้ไง
สิมีฮัดยาแล้วก็ นางที่ทองตอนนั้นไหม คืออย่างว่า
โอ้ย
คืออะไรนะ
อหย่างว่า ลืม พี่ล่ำอ่ะ
อืม
อืม เพราะว่าพี่บ่ได้มีเบอร์พวกมันไงบ่ได้บันทึกเบอร์พวกมันไง
แม่นคือกัน
มันเลยขึ้นแต่เบอร์ซื่อ
อืมอร่อย
อ้าวอิหยังไอ้
อืม
คือจานก็มีต่างหากอยู่นำพี่อยู่
อืม แต่นี่เป็นกลุ่มไง กลุ่มโรงเรียนเก่าห้อง
แก
อืม
แก
อืม กิโลไทยวะ
Moro, jag tar bort
อืม
อีหยังคือบ่เข้านำ
ผู้ใด
ญาติพี่น้องนำ
ว่า
Ei meillä, ei.
กลุ่มนี้ไม่ค่อยได้เล่น ตั้งแต่เปิดเทอมโรงเรียนเนี่ย ก็บ่ได้มีผู้ใดส่งความมา
Just, joo. No niin, joo. Ei meillä vissiin pitäisi olla siellä muuta kuin
เดี๋ยวลุงกลับบ้านเนาะ
อืม
kypärä ja sitten joku vedenkeitin.
ว่าเดี๋ยวเราจะตามมา
กูยังงงมันมามันอย่างกับนางงาม มื้ออื่นนะ โดยนี้หยังวะเอว่ามามื้ออื่นเอามื้ออื่นกับวันพุธเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวก็ยังงงว่าอีหยัง
อืม
Pitää tulla hakemaan ne pois sieltä.
แล้วเดี๋ยวมันสิบอ กว่า เออแบบหลังเลิกเรียนเราครูให้
ครูจะให้อะไร
เออ ให้หยังแบบไปหลังเลิกเรียนหยังสิก็ว่าไปเป็นหยัง มื้ออื่นอื่นเอามื้ออื่นกับวันพุธ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้า
No pitäisi tulla, me tullaan kuule
ถ้าเรียนแบบเนี้ยมันจะทำให้ไม่น่า เบื่อ
Juhana tuota niin
แม่น
เนาะมีเกมให้เล่นอะไรเงี้ย
keväällä.
เสียดายบ่มีกล่องเลย
อืม ถ้ามีโกหูน่ะ มันทำให้เราแบบว่าลืมเวลาแบบ
แต่ครูจามบ่มักเล่นเลย
ในห้องเรียน
Niin.
เราประทันเด้
อืม
แต่วันเห็นเฮาขาเวลาไงย้ายมันทำให้เราไม่น่าเบื่อไง
แต่แปลก เราเรียนจั่งซี้อะเรารู้เราเข้าใจเบิดเดะครูจาม
อืม
แต่เวลาเล่นก็รู้แล้วคือบ่ได้
Joo.
บังคับนะ แต่เราเร็วเลยล่ะ
อืมความจำ
ในห้องอ่ะความจำดี
ความจำเราดีกว่าพี่อีกความจำเราดีกว่าเราอีก
แม่เขายังลืม
Joo.
ฟังวิดีโอจั่งซี้เราจำเด้อจำได้เบิดเลย
ก็จำบ่เบิด
เขาเว้าหยังเว้าหยังเราจำได้เบิดเลย
Joo, joo. Ei.
เขาจะหมู่เลาเขียนลางเที่ย
No niin, ei mitään.
อืม
เบิ่งเนี่ย แล้วเลาเขียนตามวิดีโอที่เขามีคำข้างล่าง
Ei, ei, ei.
หมู่เลา เขียน
ข่อย
Ilman muuta.
เดะแต่ตาเลาเบิ่งให้
ข่อยยังบางอันบ่ฮู้เลยอืม
Jos joku tarvii, niin saa antaa puolesta sitten. Joo.
ลืมรอบต่อไปรอบต่อไปจะเน้นปลาร้าปลาร้าน้อยน้ำปลาน้อยเดียว
ไปไทยซื้อ อืม
Ai Leipuri Juhana. Ai joo.
ซื้อกระเป๋ามาอยู่บ่ไปไทย อันเดิมบ่
อืม ตอนไหนคนละใบตอนหน่อยคนละใบ
ตอนไปไม่ต้องเอาไปแล้วก็ได้ ถ้าไปตอนกลับซื้ออยู่พุ่นก็ได้
คือเราต้องเกงยีนไป
อืม
เราอยู่พุ่นน้อยไปแล้ว ตอนอยู่ไทยอะน้อยไปแล้ว
อืม
กางเกงยีนกับเบิ่งเสื้อเชิ้ตเสื้อ ขึ้นไป กางเกงใน
เราจะดูน้ำหนักฉันขึ้นมา10 กิโลอะ หลังแต่งงาน
เธอสิบแล้วฉันเท่าไหร่
หลังแต่งงานอ่ะ
ตามถึงนะสูตรเท่าไหร่ปีเท่าไหร่50 55
อืม
หลังจากมีลูกแล้วนะ55
ถือว่าไม่อ้วนนะ
Joo.
จาก45
อืมอืม
มีลูกเราไม่ลูก55แต่คือพอดีไง
พี่บุ๋มสูงอ่ะ
อืม พอเดี๋ยวมันนี่แหละ ขึ้นเป็น65 66ได้ไหม
ของข่อยได้ 50ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกับสตอเข้ากันเลยยายบุ๋ม
Joo.
แซ่บเลย
อืม มันนัวเลยอะ
มันต้องมีแบบผักกาดเนาะ
อืม
เขาไป ซื้อผักกาดขาวมันเนาะ
Joo, joo.
เขาก็ลืม
เห็นอยู่ทั้งหัวอยู่ ผักกาดขาวอ่ะ
เฮ้ย
Joo.
ลืม
Kyllä.
สิหาได้แขวเรื่อย
พรุ่งนี้หรือเปล่าพรุ่งนี้
เอาบักแตงเอา แตงแก้ม
หนังอย่าง
น้ำเตาแล้ว
Joo.
มาเดี๋ยวไปน้อง อร่อย
No niin, joo. Joo. Joo, kyllä.
ช่วงนี้เราบ่ค่อยกินปานใดพ่อใหญ่
อืม
พ่อใหญ่ช่วงนี้เราบ่ค่อยกินเรากินแต่จั่งซี้ เราบ่ค่อยกินหลายปานใด
รสบ่
โอ้ยจักลดบ่ลด ส่ำเก่า
Joo, kyllä. Joo.
นี่แหละเวลาบ่เถียงกันยามนั้นเมียก็ยิ้มหัวเราะ
คือกัน
เมียย่างช้าก็ยิ
อืม้
ม ทำเป็นต้อยทำเป็น นี่โอ้
No niin, joo, ei, joo.
ยามเฮ็ดกับข้าวก็กวนจั่งซี้
ย่างหยอกกันแล้ว
อืม ยังแต่มาเมาเด้อ
Pitää lähteä käymään siellä
มีหยังให้ ฉันช่วยบ่
muutama päivä vielä.
อืม
อืม อืมช่วยไปนั่งไกลไกล
Niin, että vähän mennään sinne saatana.
คือยากกว่าเก่าเนาะ
คันอยากเผ็ดก็ใส่พริกตื่ม
อืมเพิ่นก็เผ็ดแล้ว
อืม แต่ก็โอเคอยู่เนาะ
แบบ
พอดี
27.
เห็นไหมเธอยังบอกว่าเธอจะลวกขนมจีนอีก
Toukokuuta.
เออ
เออ
ด่ามาพ่อ
อืม ใส่เครื่องใส่ไปใส่มาได้หลาย
บ่ได้กินโดนหรอกสตอ
แม่น
สตอต้องโดนโดนกินเที่ย
Joo, kyllä
อีหยังนะ
สตอต้อง
silloin mennään eka sinne
โดนโดนกินเที่ย
ja
แม่น
อยู่นี่นะ
katsotaan.
เพราะท้องมันอืด กินอยู่ไทยไม่เป็นไร
อากาศ
พี่กินสตอเนี่ยพี่ท้องอืด บ่
ท้องอันนี้ไง
พี่กินสตอ
อืม เพราะว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Joo,
มันไม่ใหญ่
ei me varmaan siellä kovin kauaa
อืมเผาผลาญ
olla, mutta kyllä nyt joku
ระบบเผาผลาญให้
pitkä
อืมเนี่ยก็สิมาฮอดก็ได้สามกันเสียกันอยู่กันนอกไม่แล้ว
viikonloppu
อืม
เอาเลย
เพราะว่าบ้านเฮาเริ่มหนาวแล้ว
หนาวซ่า
หนาวอีก 3 วัน อีก3 วันเขาบอก
หนาวซ่าเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
ปกติมันหนาวตั้งแต่ลอยกระทงผุนบ้านเฮาอะ
อืม
ปีใหม่จั่งซี้ จำได้เลยปีใหม่ปีนั้น
Joo, mitä tuo?
ก่อนสิมาเนี่ย
แต่หนาวแค่
นั่ง หนาวจน
Pitää käydä katsomaan se,
คือหนาวแค่3 มื้อ หลังจากนั้น
ร้อน
niin pitää käydä katsomaan siellä
ร้อนเหมือนเดิม
sen kotiseudulla ensin, että onko.